ทำไมฝนตกไม่ทั่วฟ้า ฝนตกสามภาค สวัสดีค่ะ วันศุกร์ที่ 21 พฤษภาคม 2564 มาพบกับพยากรณ์อากาศในวันนี้ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ทำไมฝนตกไม่ทั่วฟ้า เป็นคำถามที่ใครหลายท่านอยากรู้ ทำไมฝนตกรอบๆ เดี๋ยวตกจังหวัดนั้น เดี๋ยวตกจังหวัดนี้ ทำไมฝนไม่มาตกในพื้นที่ของเราบ้าง จากที่เราดูโมเดลสภาพอากาศ ประกอบกับสภาพภูมิประเทศ ซึ่งที่ผ่านมามีบางพื้นที่ฝนไม่ตก นั่นก็เนื่องมาจากหลายสาเหตุ หนึ่งในนั้นก็คือความชื้นไม่เพียงพอ และมีบางพื้นที่ที่มีเทือกเขาที่ขวางทางลม จึงไม่สามารถพัดนำความชื้นเข้าไปปกคลุมในบริเวณนั้นๆได้ เมื่อความชื้นไม่เพียงพอ ก็จะทำให้ฝนไม่สามารถกลั่นตัวตกลงมาได้ แต่สำหรับช่วงเวลานี้ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ฝนในประเทศไทยลดลง นั่นก็มาจากหย่อมความกดอากาศต่ำในบริเวณมหาสมุทรอินเดียกำลังรวบรวมความชื้นและแรงลม ทวีกำลังแรงขึ้น และพัฒนาขึ้นเป็นพายุไซโคลน ซึ่งการเพิ่มพลังนี้ได้ดึงดูดความชื้นในประเทศไทยเข้ามา และเพราะเหตุนี้จึงทำให้ประเทศไทยมีฝนลดน้อยลง 3-4 วันนับจากวันนี้เป็นต้นไป แต่ก็ยังคงมีฝนตกและมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ โดยรายละเอียดสภาพอากาศในวันนี้จะเป็นเช่นไรไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดนะคะ ขอให้ทุกท่านช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา กดถูกใจ ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ กดแชร์ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
พยากรณ์อากาศในวันนี้ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรง ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทย ระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และฝนตกหนักที่เกิดขึ้นในระยะนี้เอาไว้ด้วย สำหรับบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนอ่าวไทยคลื่นสูง 1-2 เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย เพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยค่ะ โดยพยากรณ์อากาศในภาคเหนือ อากาศร้อนถึงร้อนจัดในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย เพชรบูรณ์ ตาก และกำแพงเพชร อุณหภูมิต่ำสุด 24-29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 37-40 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี และสระบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-38 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง และพังงา อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากพยากรณ์อากาศจะเห็นได้ว่า บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางจะมีฝนลดน้อยลง แต่ในส่วนของภาคตะวันออกและภาคใต้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นเล็กน้อย จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฝ้าระมัดระวังนะคะ โดยเฉพาะอาจจะเกิดลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ ขอให้ทุกท่านหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง ในขณะที่เกิดลมกระโชกแรงเอาไว้ด้วยค่ะ และในส่วนของพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวเรือ ควรใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยค่ะ พร้อมกันนั้นขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพ เนื่องจากช่วงนี้สภาพอากาศยังคงแปรปรวน อาจจะทำให้หลาย ๆ ท่านเป็นไข้และไม่สบายได้ค่ะ และก่อนจะจบคลิปไป ขอพาทุกท่านติดตามสภาพอากาศในวันที่ 22 พฤษภาคม 2564 ตามโมเดลสภาพอากาศจะเห็นได้ว่า เป็นไปตามที่เราพูดไว้เมื่อต้นคลิปว่า จะมีฝนลดน้อยลง ซึ่งเป็นไปตามคาด โดยในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนอง เหลือเพียง10%ของพื้นที่ ส่วนบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ และในบริเวณภาคตะวันออก รวมถึงภาคใต้ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ตามคลิปที่ทุกท่านได้กำลังเห็นอยู่นี้ โดยในภาคใต้จะมีฝนตกหนักในบริเวณตอนกลางของภาค ส่วนในบริเวณอื่นๆ จะมีฝนตกเล็กน้อย ซึ่งตามคลิปทุกท่านจะเห็นได้ว่า บริเวณชายแดนของประเทศ จะมีพื้นที่ที่มีฝนตกหนัก แต่ที่มวลฝนไม่สามารถเคลื่อนเข้ามาปกคลุมในบริเวณประเทศไทยได้ หนึ่งในสาเหตุนั้นก็เพราะว่า ในบริเวณนั้นมีเทือกเขากั้นอยู่ จึงทำให้ความชื้นและมวลฝนไม่สามารถพัดผ่านเข้ามาปกคลุมได้ ซึ่งเป็นเหตุให้ฝนลดน้อยลง ส่วนรายละเอียดของวันที่ 22 พฤษภาคม เราจะพาทุกท่านมาอัปเดตกันในคลิปต่อๆไปค่ะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ